ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ได้ยินกันหรือเปล่าครับ เสียงชัดไหม โอ้ หัวฟูนิดนึง มาครับ มาพูดคุยกัน มาพูดคุยกัน เดี๋ยวขอดูช่องตัวเองก่อนในโทรศัพท์ก่อนนะครับว่ามาหรือเปล่า สวัสดีหนึ่งคนครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับพี่ เดี๋ยวกล้องผมใช้กล้องเว็บแคมนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กล้องของโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวดูช่องตัวเองก่อน สวัสดีครับ เสียงมาไหมเนี่ย โอเคครับ เสียงมา เป็นไงบ้างเนาะ หน้าแล้งบ้านเราเป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็พูดคุยกันได้เด้อครับ ทั้ง ทุกๆท่านทุกคนนะครับผม ผู้ใดหน้าไฟชัดบ่เนี่ย โอ้ สิบ่ได้ซื้อกล้องเว็บแคมซะติครับบัดนี้ ต้องไปซื้อกล้องเว็บแคมมาใหม่นะ ภาพมันจะได้ เอช ดี อันนี้ใช้กล้องของโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่เคยเช็ดสักที เดี๋ยวขอเช็ดก่อนแล้วกัน นี่ครับ โอ้ หน้าใสเลยครับ ใครดูอยู่ครับ วิวหนึ่งวิว ใครดูอยู่ ใครดูอยู่ทักมาพูดคุยกันได้นะครับเด้อพี่น้อง เฮ็ดช่องไปฮอดไสแล้วนี่ สวัสดีครับผม ผู้ใดเบิ่งอยู่แน่เนาะได้ยินบ่ครับ ได้ยินเสียงเบส เอ บี เว้าบ่ พ่อปลาช่อนเว้าบ่ ลงไปกินข้าวมาครับ เพิ่งกินนะนี่ ของก็แล้ว แกงอ่อมนะครับ เดี๋ยวขอฟังเสียงตัวเองผ่านมือถือก่อนนะพี่น้อง ได้ยินบ่ครับ โอ้ เสียงชัดมากครับ ดูว่าไลฟ์สดแบบใดแบบดีเด้อ เบิ่งว่าปากกับอั่นเสียงเว้า มันตรงกันบ่นะครับ เดี๋ยวย่อลงมาก็ได้นะ นี่ดูตัว ใครดูอยู่ครับ คนหนึ่งสองคน แค่ไป YouTube ได้บ่เนี่ย แค่ไป Facebook Facebook ได้บ่วะ ผมไลฟ์ทุกวันนะครับพี่ๆ ต่อไปนี้จะไลฟ์ทุกวันแล้วนะ ใครมาทักเข้ามา <coughs> ขออภัย ใครเข้ามารับชมแล้ว เอ่อ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้วยครับ พี่น้อง โอ้ ขายอุปกรณ์ ช่องอื่นเขาเจ้าพากันขายอุปกรณ์หมดแล้ว ผมสิบ่ได้ขายนำเพิ่นซั้น เดี๋ยวดูก่อน ไปยิงแอดนี่มานะครับ ผมไปยิงโฆษณา ยิงโฆษณา Facebook มา ไม่รู้จะคุ้มค่าเงินหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร ใครดูอยู่เนี่ย คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับพี่ๆ ผมไลฟ์ผ่าน เอ่ย โน้ต ใช้โน้ตบุ๊กไลฟ์ครั้งแรกนะครับเนี่ย ดูไลฟ์ตัวเองนะครับ ไม่เคย ทำช่องมาหมื่นซับแล้วครับ เพิ่งจะได้เงิน สามพันสามร้อย เองนะครับ จาก YouTube <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามเยอะๆ จะได้มียอดวิวเยอะๆ แล้วก็จะได้มีเงินเข้าบัญชีเยอะๆครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งท้อ นี่ครับ ก้มหน้าก้มตานะครับ ไม่มีใครมาคุยด้วยเลยวะ หรือต้องไปไลฟ์ Facebook วะ เดี๋ยวรอนี้อีกสิบนาทีก่อนนะครับ จะปิดสิบนาทีนะครับ ไม่มี สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกีฬานะครับ Go Thailand เดี๋ยวลองไปไลฟ์ใน YouTube ก่อนนะครับ เผื่อมีคนดู ไปไลฟ์ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวจะลองไปไลฟ์ เดี๋ยวผมขอปิดแชทก่อนนะครับผม เขามารับชมแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเว้าเบิ่งซื่อๆนะครับว่ามันชัดบ่นะครับ ใช้กล้องเว็บแคมนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ไลฟ์ภาพแล้วก็เสียงชัดเจนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอปิด stream YouTube ก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันในแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ ดูทีวี พรุ่งนี้แพทเกมจะมานะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับที่ Facebook Live นะครับ